นิวนิวเรียกว่าเป็นการแบบเปิดตัวไหมคะลูกอ่ะ
Grand Opening เอ
grand opening ไหมจ๊ะ
อ
เป็นเพื่อนกันเนาะ <laughs> เป็นเพื่อนกันค่ะ
<laughs>
ยังไม่ได้คบกันแค่คุยกันเฉยๆค่ะ
อ่าฮะ อือหือ
เออ
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ
เออ
จะขอเป็นแฟนเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ไปเออ
ก็อันนี้ต้องให้เกียรติน้องเขาเป็นคนตัดสินใจเองครับ
อ่าฮะ
อืม
พูดไม่ค่อยเก่ง
อ่าฮะแต่จริงๆเราก็พร้อมที่จะเป็นแฟนกับคนคนนี้แล้วถูกไหม
ก็อ่าเพิ่งคุยกันได้สักเดือนหนึ่งอะครับก็เราอยาก
อืม
ศึกษาดูใจกันก่อนว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
เริ่มต้นไปรู้จักกันอะไรยังไงคะนิวนิวขา
ให้หนูเล่าเหรอ
อ่า
ก็หนูไปอ่าทำหน้าใหม่ที่ Masterpiece ค่ะ ไปยกคิ้วดึงหน้าแล้วก็ทำ Foxy Eye ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็อธิษฐานแล้วก็ลืมตามาก็เจอพี่เขาเลยค่ะ
เอ
เอ
อืม อย่าง
อ
อ
นี้เลยง่ายๆเลยเหรือลูก
แล้วแล้วใครจีบใครก่อน
เออ
หนูสิ
เออจริงเหรอ
ใครจีบใครก่อน ไม่ไม่ได้จีบนะเราเป็นเพื่อนกัน เราก็คุยกันถูก
อ๋อ
แบบว่าคุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เออทำไมคุยกันถูกคอสถานะจึงยังให้แค่แบบแค่แค่เพื่อนอ่ะ
คือเราผ่านอะไรกันมาเยอะอะพี่เขาก็ผ่านอะไรที่ไม่ดีมาหนูก็ผ่านอะไรที่ไม่ดีมา เราไม่อยากให้มันแบบรวดเร็วเกินไป แล้วมันผิดพลาดเหมือนครั้งที่ผ่านมา แล้วคนก็มาบอกอ้าวเพิ่งคบเป็นแฟนแล้วเลิกอีกแล้วเหรอ อันนี้มีแฟนใหม่อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกแบบว้าฉันมีแฟนเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถูกใจนิวนิวตรงไหนคะ
ก็อ่าเขาเป็นคนน่ารักครับ
ทำให้เหงื่อออก
พูดจาดี
<chuckles>
แล้วก็ nice กับทุกคนครับ
อือหือจริงๆอดีตที่ผ่านมาของเขาอะเราซีเรียสไหม
ก็เอาจริงๆคือตอนแรกผมไม่รู้จักน้องเขา
อืม
ครับพอดีว่าอ่าคือด้วยความที่คือผมเป็น
นัดมองกล้อง
ผู้จัดการที่มาสเตอร์พีซนะครับดูแลพวกศูนย์ยกคิวใช่ไหมครับ
นัดมองกลาง
นั้นมองมองกล้องเลยลูก
แล้วก็อ่าเหมือนน้องเขาอะมาทำศัลยกรรมดึงหน้าแล้วก็ได้ดูแลน้องเขาอย่างนี้ก็ อืมเพิ่งมารู้จักเขาที่หลังว่าเขาเป็นใครอย่างเงี้ยครับ
อือหือแสดงว่าข่าวหรือว่าอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ได้สำคัญเลยสำหรับเรา
อืม
ไม่ไม่ครับไม่ได้สำคัญอะไรครับ
เนาะ อือหือ
อืม
แล้วแล้วเราอะอยากจะเริ่มต้นใหม่
แล้วเราล่ะนิวนิวจ๋า
แล้วใช่ไหม
อยากเริ่มต้นใหม่ไหมจริงๆเราก็อยากมีคนที่แบบว่าเอ่อดูแลหัวใจเนาะมันอยู่คนเดียวมันก็เหงาอะพี่แต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสพี่เขานะถ้าสมมติว่าเขาเจอใครที่ดีกว่าหนูอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราก็บอกกันว่าเป็นเพื่อนนะถ้าสมมติว่าพี่เจอคนที่ดีกว่าพี่ก็ไปได้ไม่ได้ปิดโอกาสว่าต้องมาคบค่ะหนูหรือว่าคุยกับหนูคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องเช็คประวัติอะไรก่อนไหมคะ
ไม่เช็คค่ะ
เออ
อืม
ก็หนูบอกแล้วว่าถ้าเกิดพี่เป็นคนดีเปล่าถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องมายุ่งกับหนูนะเออหนูเจ็บมาเยอะ
อ่าฮะ อืม
ประมาณนี้
แล้วเขาตอบว่าไงคะ
แล้วพี่ก็ตอบว่าไง ตอบว่าไง
ไม่ตอบเขาบอกว่าหนูนี่แหละเป็นคนไม่ดี
อ่า
เขาบอกหนูไม่น่าไว้ใจ
เออ
อืม
วันวันนี้เนี่ยเปิดหน้าแล้วเนี่ยจะกลัวโดนเปิดวาร์ปไหมคะ
จริงเหรอ
เออเออ
เอ่ อแล้วแต่พี่ๆนักข่าวเลยครับ
เออ
แล้วแต่สะดวกเลยครับ
ถ้าโดนเตรียมรับมงรับมืออะไรไหมเพราะว่าบางทีอาจจะเจอขุดคุยนู่นนี่นั่น
เออ อืม
ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้วครับ
อืม
เออ
สามารถดูได้
เออ
แสดงว่า
คือพร้อม
เออแสดงว่าตอนนี้ก็คือโสดสนิท
สนิท
ใช่ครับโสดครับ
เอออืม
มีหนูยังโสดอีกเหรอ
เออ
เอ้ย
อืม
<laughs>
พร้อมเมื่อไหร่ที่จะแบบใช้คำว่าแบบว่าเออมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนิวนิว
หนูเหรอต้องถามผู้ชายหรือเปล่าคะ
เออ เอาแต่กี้เขาบอกให้ถามเธอไง
<laughs> ทำไมพี่นิ่งจังเลยอ่ะ หนูกลัวแล้ว
ก็ให้เกียรติผู้หญิงครับว่าอ่าแล้วแต่เขาแล้วกัน
อืม
งั้นวันนี้เลย
เฮ้ย
วิจริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
จริงว่าจริงว่า
ไม่จริง
เออ
ล้อเล่น
เออ หนึ่งเดือนที่คุยกันมาได้เรียนรู้ศึกษาอะไรกันไหมหรือต้องปรับอะไรกันไหมครับ
อืมก็คือด้วยความที่ระหว่างหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับคือผมก็ดูแลเขาในในด้านของศัลยกรรมเนาะ
อืม
เราก็โอเคมีการพูดคุยกันในระดับหนึ่งแต่ว่า ถามว่า insight มากไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับต้องขอเวลาศึกษาดูใจกันก่อนใช่ไหม
อืม
<laughs>
เขาสวีทไหมนิวนิวที่จริงที่นะเขาสนิทสวีทไหม
เขา เขาเป็นคนน่ารักนะ เนี่ยแต่ว่าพอแบบต่อหน้าคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะทำงานเยอะ เขาซีเรียสกับงานเกินไปอ่ะ ส่วนหนูก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเฮฮา เอ๊ะ พี่ยิ้มหน่อยนะ พี่แบบ เออ นี่เกินไปนะ มาดผู้จัดการนะคะ
เรามีหน้าที่ผ่อนคลาย
เออ ผ่อนคลาย entertain
ใช่
เอ่อ entertain
เออ
บางทีไม่รู้ว่าเขารำคาญหรือเปล่า เราก็แบบง้องแง้งง้องแง้งตามภาษาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะตอบไปชื่นใจหน่อยครับว่าว่าว่า
รำคาญไหมคะ
ไม่รำคาญครับน่ารักดี
เออ
เออ
อุ๊ยเขินเหรอ
ได้ยินแล้วรู้สึกไงคะเขินอ่ะ
เออ
อ่ะอย่างวันนี้ก็เหมือนมาให้กำลังใจนิวนิวในการแบบประกวดด้วย
อืม
ใช่ครับก็พอรู้ว่าเขามีประกวดอะครับก็อยากจะมาเชียร์เขาอยากมาให้กำลังใจเขา
อืม เออ
ร้องไห้แล้ว <laughs>
เออ วันนี้ถือว่าถูกถูกสเปคเราเลยไหมในนิว
ก็ชอบตั้งแต่ ก็บอกพี่เขาไปเลยค่ะว่าชอบตั้งแต่แบบเห็นหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่
รักแรกพบเลยเหรอ
อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ
เออ
หยาบ
ฉันรักเขาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออยังไงยังไงทำไม
อืม
ก็เจอเจอแล้วก็
ถึงแบบ
ฉันรักเขา
บอกเล่าให้พี่เขาฟังดีว่าแบบมา
เออ
ก็เขาดูแลหนูไง ก็แบบว่า เออ ดูแลแบบหน้าตา หนูมาทำนู่นทำนี่ไหม อ่ะ เดี๋ยวหนูมายกคิ้วนะ พี่ว่าคิ้วมันต่ำไป เดี๋ยวเขาเดี๋ยวทำนู่น อ๋อ ไหนดึงหน้าหนูเนี่ยนั่นนั่นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วบางคนก็บอกว่าเขาใช่ผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อ
ใน ในแบบ TikTok คนก็จะมาถามว่า เอ๊ะ ผู้ชายหรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ
อืมบอกตรงนี้เลยไหมคะยืนยันเลยไหมคะว่าร้อย
บอกตรงนี้เลยไหมคะพี่นัท
ไม่ใช่เพื่อนสาว
เปอร์เซ็นต์
เออไม่ใช่เพื่อนสาว
ไม่ใช่เพื่อนสาว
ผู้ชายแท้ครับ
เออ
ผู้ชายแท้ครับ
เออพิสูจน์ได้เนาะ
พิสูจน์ได้ครับ
เออ
เออ
โอเค
ก็ อ่าประกวดเรื่องการประกวดแบบนี้หน่อยนิวนิวขาเตรียมตัวยังไงคะ
อ่าสำหรับวันนี้เตรียมตัวยังไงมาบ้างครับผมอืม
จริง ๆ แล้วอะ ออกวันเนี้ยหนูอะซ้อมมาหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือหนูอะจะถนัดเต้นถูกไหมคะแล้วก็ชุดไทยเนี่ยหนูก็แบบแทบจะไม่เคยใส่เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบเหมือนมาเริ่มเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยอะ เราก็แบบฝึกฝึกฝึกซ้อมโชว์เรียน เอาเรียกว่าตอนเนี้ยคือแบบจ้างคุณครูมาเพื่อแบบว่าสอนเพื่อจะมาประกวดเวทีนี้ก็คือแบบว่าตั้งใจมากๆค่ะ
เห็นบอกว่าจะมีอืม
อา พอบอกแม่ว่าจะมาประกวดลูกสาวพญานาคใช่ไหมคะ
พญานาคพญานาค
แม่ก็ไปบนเลยค่ะ
อืม
ไปบนที่ชัยภูมิบนพญานาคแล้วก็บนศาลหลักเมืองว่าแบบเอ้ยขอให้ได้นะ แต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดเราเราเราก็พูดไว้ในใจแต่ว่าไม่ได้บนนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราได้เนี่ยเราจะทำหน้าที่นี้ให้ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้เราก็ไม่ไม่เป็นไรเรามาแบบ enjoy เรามาสนุกมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันก็มีดราม่าว่าเหมือนเราเป็นแบบว่าล็อกมงหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่เขาจะดราม่าว่าเอ๊ะแบบว่าเป็นคนเป็นคนแบบว่าเออ
เออ
คนดัง
เป็น
เออมีชื่อเสียงแล้วเออ
เออมีมีคนชื่อมีชื่อเสียงนิดนึงแล้วแบบล็อกมงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่มีอะค่ะหนูว่าต้องแบบว่าเอ้ยเขาเป็นสายประกวดนางงามใช่ไหมคะรำอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหนูไม่มีพื้นฐานพวกนี้เลย
อืม
ค่ะหนูมาตรงนี้คือหนูแบบมาเริ่มจากศูนย์เลยอะค่ะ
อืมแต่เห็นบอกว่าบนเวทีมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อืม
เซอร์ไพรส์
เออ
ต้องรอชมต้องรอชมเนาะนิว
<laughs> หนูตั้งใจทำมาพี่
เออ
เออ
หนูตั้งใจโชว์อ่ะคือหนูตั้งใจมาแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าทางของหนูใช่ไหมคะแต่หนูก็จะพยายามทำให้ให้ดีที่สุด
ก็ เออ อืมก็บอกโชว์เธอจะฟาดหมดทุกคนเลยนี่จริงไหมคะเท่าที่รู้มา
อุ้ยตายเหรอไม่จริงหรอกคนอื่นเขาแบบแค่ชุดหนูก็แบบแพ้ไปแล้วเนี่ย <laughs>
เออ
กลัวไหมจากที่เราเคยประกวดแบบนิวนิวเอวเด้งได้ที่หนึ่งเนี้ยแล้วมาสู่แบบนางงามแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นตามคาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะ
อืม
อืม
fail หรือจะ
หนูไม่ได้ตั้งความหวังมาไว้เลยอ่ะหนูก็แค่มาแล้วรู้สึกว่าถ้าได้ก็ได้เพราะว่าหนึ่งเลยคืออ่า พ่อปู่ท่านเลือกใช่ไหมคะไม่ได้แบบว่าเอ้ยตัดสินจากคนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะแล้วแต่ดวงค่ะถ้าดวงดีก็
แต่
ถ้าท่านอยากให้เราแบบว่าอ่าเดินสายนี้เดินสายบุญท่านก็คงเลือกเราเราก็จะทำให้เต็มที่ถ้าเกิดท่านเลือก
แต่เมื่อวานก็เห็นงูเอาเอาไปขอปู่แล้ว
เออ
<laughs>
เอาอะไรไปขอปู่ครับเอาเอา
อ่าชุดค่ะเอาชุดไปวางไว้แล้วก็แบบว่าบอกปู่นะถ้าเกิดปู่อยากให้หนูเป็นลูกสาวหนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม